ส่งงานครับ แจ๊ส GE นะฮะ ล้อเดิม มีท่อนะครับ คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็คันนี้ เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ไม่ ตีตัว 208,000 เดี๋ยวมาดูรถ 208,000 เขาวิ่งยังไงเครื่อง L15 นะฮะ <laughs> ก็ตั้งวาล์วนะครับ หลังจูนกับผมแล้วแนะนำตั้งวาล์วทุก 50,000 โลนะครับ รถ standard 80,000 โลนะฮะ ก็ ทำนะฮะ มันจะได้ทั้งความประหยัดแล้วก็อัตราเร่งกลับคืนมานะฮะ สำหรับรถ standard นะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มีตดหน่อยๆ ถ้าท่อโล่งก็จะ ลั่นกว่านี้นะ มาเดี๋ยวมาดู speed test นะครับ รถ 208,000 วิ่งยังไง นะฮะรอมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บหนึ่ง อยากจะบอกคันนี้วิ่งดีมาก โคตรดึง โอ้ มาโคตรไว มาโคตรไวแถมต่อเกียร์นุ่มๆ ไม่ได้เหี่ยวนะฮะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แจ๊ส GE นะฮะลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถบ้างนะครับอัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ อาการเดิมแจ๊ส จริงๆเดิมๆมันก็แรงนะ แต่ว่าตามด้วยอายุรถอะไรด้วยความสมบูรณ์อะไร หลายๆอย่างนะฮะ พอทำมัน ก็ดีกว่านะฮะ คันเร่ง บางคัน กดลึกๆเลยนะฮะอันนี้ก็แก้ให้หมด นะครับ โอเคก็พี่จูนนะฮะจูนคันละ 3,500 บาท นะครับหรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับมีในส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำแล้วก็พี่จูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับหน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงิน อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะ ที่คลอง7ให้บริการจากงานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับ นะฮะรวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง นะครับ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับพิมพ์ P จูน Remap Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะฮะ รอบ โอเค แล้วก็ทั้ง3ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ แจ๊ส GE โปร 5000 จูนน้ำมันโซฮอล์95 ล้อเดิม หัวฉีดเดิม มีปลายท่อนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ